ตอนนี้โดมก็กำลังสาธิตใช้ iphone5 อยู่นะฮะ
Hi
ครับ
My name
มีข้อแตกต่างยังไงครับระหว่าง 5 กับ 4 ครับผม
ก็คนละเลขนะครับ ข้อแรกเลย
มันฟินไหมฮะ
มันฟินไปสองรอบแล้วเนี่ย
ฟินแล้ว
นั่นแหละดิตรงนี้แหละ
ฟินไปสองรอบแล้วเนี่ย
ครับผม
นะฮะ ก็ถ่ายรูปชัดกว่ามาก
ก็
นี่ลองดู เราถ่ายรูปน้องแปมไปนะครับ สังเกตว่าผมของน้องแปมเนี่ย เห็นเป็นเส้นเลยทีเดียว
โอ้โห ไม่
เส้น
นะฮะ
ธรรมดาโอ้โหคมจริงๆชัดมาก
อะไรครับ
เส้นผมนะครับถ่ายเส้นอะไรก็เส้นนั้นแหละครับ
ยังอีก ยังครับ
เส้นทางลัด
เส้นนี้สีชมพูเลย
ยังอีก
ชอบชอบครับนะฮะ
ดูด้วยนะ วิดีโอก็ชัดนะครับ จะเป็น Full HD นี่
โอ้ย Full HD เลยครับโอ้โหนี่มันธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ โอ้โหร้ายกาจมาก นี่โดมก็กำลังสาธิตการใช้นะครับ
นี่
เพิ่งได้มาก็สมเป็นอย่างที่เขาเรียกนาย Master trend นะฮะก็จะต้องนำ
แล้วที่ตากล้องถ่ายนี่ iPhone อะไรครับ
อันไหนฮะ
ที่ตากล้องถ่ายนี่ iPhone
อันนี้ก็ของโดมนั่นแหละฮะ
เลยอะแบบ
เครื่องที่ผมใช้นี่ก็เป็นเครื่องของโดมนะฮะก็
คลิปเลยนะ สวย
3 4 5
ผมกำลังรอเครื่องนี้อยู่เครื่องเก่าของโดมนะครับไม่รู้ว่าจะได้มาถึงมือผมหรือเปล่านะครับ
ยังอีก
พี่โดมจับใส่กระเป๋าแล้ว
โอ้ยใส่กระเป๋าโอ้โห ขี้จี้มากเลยนะครับยัดกระเป๋า
ยังอีก
ฟินมาก
อะไรคือคิจิฮะ
ฟิน
คิจินี่คำเมืองนะฮะ
ฟินฟินฮะ
ฟินฮะฟิน
โอ้โหนี่ที่เขาบอกว่าเป็น Master Trend นี่จริงๆนะเนี่ย
เรียบร้อยคนก็เสร็จหมดเดี๋ยวถ่ายใครต่อครับสาว
ใครยังไม่ได้ใช้ iPhone 5 นี่โดมจัดมาแล้วนะ
รวมเนาะโอเคที่ไหนจ๊ะ
ได้เผื่อพี่เราจะได้
อ้าวสาวๆแข่งกันแล้วเหรอ
หน้า ค่ายไอคอนิก
โอเค เยี่ยมเลย
อ๋
อ๋อสามสาวก่อนครับ
แต่ว่าเอารวมก่อนใช่ไหมคะพี่บูเอารวมก่อนเนาะหรือว่าสามสาวก่อน
อ
ได้หมดครับ รวมก่อนก็ได้นะก่อนฝนจะตก
หลังจากที่พวกเราถ่ายกันเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ครับ
ดีกว่า
นี่ครับ
108 band to see live before you die
108 วงดนตรีที่ควรดูก่อนตายครับ
โอ้โห ในนั้นมี
นี่โอ้
ใครน่าสนใจบ้างครับ
นี่ครับ หม่ำจกมก
ไปเถอะ
รวมชุดนี้ไม่
มาดูการเป็นผ้าหน่อยนะพาไปดูมาโครนะเมื่อกี้รีดผ้า อันนี้คือรีดผ้าเหนื่อยมากนะ หลับไปละ รีดผ้าจนหมดแรงเลยทีเดียว
บอกแล้วอย่ารีบพลาด
เฮ้ยมาโคฟินมา
นี่ก็ฟิน
นี่นะฮะ คู่แข่งกับแม่บ้านมีหนวด
มีเนื้อย <laughs> เด็กแรปของแท้ก็ต้องกางเกงต้องหลุดตูดอย่างนี้เลยทีเดียวนะ
เคยดูไหมฮะ
อันนี้คือ
เคยดูเฟซบุ๊กแม่บ้านมีหนวดไหมฮะ
แทบจะไม่ได้ใส่แล้วนะฮะ เอวเริ่มที่หัวเข่านะฮะคนนี้นะฮะไม่ธรรมดา
ดี้ ลอง search เข้าไปดิแม่บ้านมีหนวด
เดี๋ยวพลอยนะครับครับแต่งหน้าแล้วก็มานอนนะ
มา
เขามีเพจของเขาโอ้โหคนกดเต็ม
ครับ
ผมเราเท่เปล่า
ไม่ธรรมดา
search ดูแม่บ้านมีหนวด
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาไม่บ้านมีหนวด
เป็นกระเทยฮะ กระเทยครีเอทีฟ
ไม่ธรรมดาเลย
เก่งมาก
อยู่ในห้อง mix ของเรานะครับ เต็มไปด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์นะฮะเยอะแยะมากมายของซินยอนะฮะเสื้อผ้าเยอะฟินมาก วันนี้พาบุกแบบ ประชันชิดเลยนะเข้ามากันในบ้านแบบว่า หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะไอคอนิกข้างในเป็นยังไงนะครับวันนี้พามาเที่ยว โอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับ